ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะมาไหว้สักการะปู่องค์ดำนาคราช ปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ฤาษีหน้าเสือของเฮาเนาะค่ะ ก่อนอื่นเจี๊ยบกะขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ ในการทำบุญตักบาตร แล้วกะอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่ร่วมซื้อผลหมากรากไม้มาถวายท่านปู่ของเฮาในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
ค่ะพี่น้อง แนวทางรัฐบาลเนาะค่ะ ช่วงนี้กะพักก่อนเนาะค่ะ เนื่องด้วยสุขภาพร่างกายของเจี๊ยบเนาะค่ะ กะเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะค่ะ กะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง กะพักก่อนเนาะค่ะ แต่ว่างวดหน้าจะมาให้เร็วกว่าปกติเนาะค่ะ หลังหวยออกวันที่ 16 นี่เนาะค่ะพี่น้อง กะบ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปสักการะแล้วกะตั้งจิตอธิษฐานขอพรปู่องค์ดำนาคราชกับปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ฤาษีหน้าเสือของเฮาพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง ปาฏิหาริย์จะเกิดกับคนที่มีศรัทธาเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อบ่ศรัทธากะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ อันนี้คือความเชื่อความศรัทธาของเจี๊ยบเองเนาะค่ะ ผู้ใด FC ผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบรุ่นแรกๆ แรกๆ ในระยะปีหนึ่งเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบเฮ็ดคลิปยูทูบเนาะค่ะ ก็น่าสิฮู้ดีว่าแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะ ทุกๆครั้งที่ให้เปอร์เซ็นต์เข้ากะหลายกว่าเปอร์เซ็นต์หลุดเนาะค่ะพี่น้อง ด้วยบุญบารมี ด้วยวาสนา แล้วก็ทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะ ที่เฮาอาจจะเคยเฮ็ดร่วมกันมาในอดีตชาติ หรือว่าอันใดแด่ อันใดก็ตามแต่เนาะค่ะ <laughs> เว้าติดเว้าขัดแหน่ก็ขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง บุญวาสนานำพาเฮาจั่งได้มาพบพ้อกันค่ะ เดี๋ยวไปไหว้พร้อมๆกันค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ ในระหว่างที่เจี๊ยบไหว้เนาะค่ะ นี่คือความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานอนุโมทนาไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้วันที่ 16 นี้พี่น้องคิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดร่วมกันมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง อยากได้อิหยังกะให้อธิษฐานเอาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการทำบุญมื้อนี้ แล้วก็ในการไหว้สักการะปู่องค์ดำเนาะค่ะ บารมีปู่ล้นเหลือค่ะพี่น้อง งวดที่แล้ว ปู่องค์ดำนาคราชของเฮาก็ให้แตกทั้งบนและล่างเนาะค่ะ ปู่เจ้าสมิงพราย ปู่องค์ดำของเฮา ปู่ฤาษีหน้าเสือของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่เจี๊ยบจะได้เดินทางมาไหว้หรือว่าสักการะท่านปู่เนาะค่ะ ทุกๆครั้งเจี๊ยบจะขึ้นเขามาบอกกล่าวท่านปู่ก่อนเนาะค่ะ บ่แม่นว่าจะไหว้ก็ไหว้ได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเป็นผู้น้อยค่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังเฮาก็ต้องให้ความเคารพให้เกียรติท่านเนาะค่ะ อันดับแรกเจี๊ยบกะเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะ ถวายขอพรหรือว่าเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ จุดธูป 36 ดอกเนาะค่ะ เปิดโชคเปิดลาภขอขมาในสิ่งที่เฮาทั้งกายและวาจาเนาะค่ะ ที่เฮาปฏิบัติหรือว่าเฮาเฮ็ดไปมื้อนี้เนาะค่ะ ต่อองค์เทพเทวา เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะ จุดธูป 36 ดอก แล้วก็จะจุดธูปเนาะค่ะ ในการไหว้ 16 ดอกเนาะค่ะ องค์แรกที่เฮาจะไหว้ก็คือปู่องค์ดำนาคราชแห่งยอดเขาชมพู แล้วก็แม่ย่าเนาะค่ะ ทั้งสองพระองค์เนาะค่ะ แม่ย่าที่อยู่เขาชมพูเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจุดธูป 36 ดอกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ปาฏิหาริย์จะเกิดกับคนที่มีศรัทธาเท่านั้นเนาะค่ะ ขออภัยเด้อพี่น้อง บ่ได้นับธูปไว้เนาะ อันดับแรกธูป 36 ดอกเนาะค่ะ ไหว้ปู่องค์ดำกับแม่ย่ากะ ในการไหว้เปิดโชคเปิดลาภกะ 16 ดอกเนาะค่ะ ไหว้ปู่สมิงกะ ถ้าเฮาไหว้ปกติแล้วไหว้ปู่นาคราชเฮาจะไหว้เก้าดอกเนาะค่ะ ปู่สมิงจะไหว้ห้าดอกค่ะ แต่คันขอพรขอหยังเนาะค่ะ นี่คือความเชื่อของเจี๊ยบจะไหว้เป็น 16 ดอกเนาะค่ะพี่น้อง ในการบนบานศาลกล่าวหรือว่าขอพรเนาะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนับธูปแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะบ่ได้นับไว้แต่แรกเนาะ อธิษฐานไปพร้อมๆ กันค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิว่าเฮาจั่งใดกะตามแต่เนาะพี่น้อง เฮามีศรัทธาสักอย่าง เฮาย่อมมีโชค มีลาภล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง เวลาเจี๊ยบไหว้เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบบ่ค่อยแบบให้คนมาอยู่ใกล้ๆ เนาะ ไหว้เจี๊ยบจะไหว้ผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง เอฟซีผู้ใดที่มา เมื่อกี้ก็บอกเพิ่นขึ้นไปเบิดแล้วเนาะ บ่รู้อะ เจี๊ยบเป็นคนที่แบบ มักสันโดษแน่ มักอยู่ผู้เดียว ถ้าผู้ใดมาหาเจี๊ยบบ่ได้ว่ารังเกียจหรืออิหยังเนาะค่ะพี่น้อง เวลาไหว้เจี๊ยบจะขออย่างหนึ่งเนาะค่ะ คือเจี๊ยบต้องการที่จะไหว้อยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ ใส่สมาธิ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตานิดนึงเนาะค่ะ ถ้าอยู่หลายคนข้อยก็อ้นอัวเนาะ อาจจะบ่มีสมาธิ แต่ข้อยก็ขอพรเพื่อพี่น้องทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจุดเทียนก่อนนะคะพี่น้อง จุดเทียนไหว้พระก่อนเนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไหว้อิหยังเนาะค่ะพี่น้อง เทียนจุดเป็นสองเล่มก็พอนะคะ บูชาพระรัตนตรัยเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้จุดเทียนสองเล่มเนาะ ผู้ใดมักวิ่งมักรูดเนาะค่ะ นี่ความอิหยังล่ะ ข่อยมักหนึ่งเนาะงวดนี้ ผู้ใดมาวัดกะให้ระวังแน่เนาะค่ะ เพราะว่าระวังบักบางแก้วเนาะค่ะ หมาอยู่นี่ค่อนข้างที่จะดุ พี่น้องเอฟซีผู้ใดมาหาข่อย ข่อยก็มาหาได้เบิดล่ะค่ะ แต่ว่าเวลาไหว้บ่ได้รังเกียจหรืออิหยังเนาะค่ะ เพราะว่ามักอยู่ผู้เดียวอีหลี เวลาไหว้ ข่อยแบบจั่งใดอ่ะ ข่อยมักใช้สมาธิ ธูป 36 ดอกมันหลายเนาะพี่น้อง มันก็อาจจะแบบจุดยากแหน่จักหน่อยหนึ่ง คิดดีทำดีพี่น้อง เมตตาต่อกัน ผู้ใดที่มีความเมตตาต่อผู้อื่นเนาะพี่น้อง เงินทองไหลมาเทมาบ่ขาดสายอย่างแน่นอน ผู้ใดสิซังสิเกลียดเฮาก็ซ่าง ถ้าเฮาฮู้โตว่าเฮาทำบุญแล้วก็สร้างบารมีมาดีแล้วเนาะ ผู้ใดที่มันเกลียดคนที่ทำบุญสร้างบารมี คนนั้นก็มีจิตใจที่เป็นมารเนาะ งวดหน้าจะให้เร็วอยู่ค่ะ แต่ว่างวดนี้เนื่องด้วยสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเอาพี่น้อง เพื่อปู่ไปเข้าฝันพี่น้องเนาะ ข่อยก็ให้มาตลอด หวยก็ขอพักแหน่จักบ่กี่งวดบ่เป็นหยังดอก
เรียนมากันใหญ่เลย เออ เรียนมากันใหญ่เลย
ได้ อร่อยไหม
แล้วมันเย็นด้วยนะ
น้ำหินเย็น ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปเลยค่ะ ไปได้ไปเลย
ไปยัง
ขึ้นไปเลยค่ะ ไปได้ไปเลย จุดธูป 36 ดอก เปิดโชค เปิดลาภ ขอขมาทุกสิ่งอย่างแล้ว เฮากะมาตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ เปิดทรัพย์ เปิดดวง อยากได้ตัวเลขตัวใด หรืออยากมีโชคมีลาภกะอธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง เป็นหยังปู่คือต้องให้มาพ้อพวกนี้วะ ความโลภของมนุษย์เนาะ เดี๋ยวเฮาไหว้ปู่องค์ดำนาคราชกับแม่ย่าก่อนเนาะค่ะ แม่ย่าเกศสิรินธา แม่ย่าเกศสิรินธรแห่งหุบเขาชมพูเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบรู้เบิดแหละมาเจตนาหยัง อยู่ไผอยู่มัน บ่เกิดบ่วงกรรมแก่กัน เดี๋ยวไหว้ปู่กับย่า แล้วก็ตามด้วยปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ฤาษีหน้าเสือของเฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวขอเวลาตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านปู่กับแม่ย่าก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ท่านปู่คือให้ลูกมาพบมาพ้อซุมนี้เนี่ย ลูกอุตส่าห์เลี่ยงกรรมบ่อยากจะพ้อแล้ว ความโลภ สาธุ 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 เปิดโชคเปิดลาภมาโผดมาผายลูกหลานเด้อปู่ พี่น้องบ่ต้องแปลกใจเด้อ เป็นหยังข่อยคือเอียง ข่อยเจ็บบักแอวบ่ทันเซา ขอพรปู่องค์ดำ แม่ย่าเกศสิรินธา แม่ย่าเกศสิรินธรเสร็จเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรปู่ฤาษีหน้าเสือ หรือว่าปู่เจ้าสมิงพรายของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมันค่ะ บ่เชื่อบ่เป็นหยังค่ะ แค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่เกิดบ่วงกรรมต่อกันเนาะค่ะพี่น้อง แต่อย่าลืมว่าคนที่ว่าข่อยเป็นบ้าน่ะ ข่อยให้แนวทางโชคลาภ บางคนวินหนี้วินสิน ไปเบิ่งสถิติข่อยก่อนเนาะ ไปเบิ่งสิ่งที่ข่อยปฏิบัติ เบิ่งสิ่งที่ข่อยเฮ็ดก่อน ก่อนมาว่าข่อย ข่อยบ่แม่นคนร่ำคนรวย ลูกชาวไร่ชาวนาจนๆ แต่ข่อยบ่เคยขาดบุญกุศล บ่เคยขาดบารมี สิ่งที่ปฏิบัติมา ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆ กันพี่น้อง ลมพัดกกไม้เย็นเย็น บางเทื่อคนเฮาเลี่ยงกรรมบ่ได้เนาะพี่น้อง บางเทื่อเฮาฮู้ว่าเฮาต้องพ้อผู้นี้ เฮาก็ยังเลี่ยงบ่ได้ ยังต้องมาพบมาพ้อกันอีก ความโลภของมนุษย์อยากได้แต่สมบัติ มีวิชา มีคาถาอิหยังก็งัดกันมาใช้ ความโลภอยากได้ของเพิ่น นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุเด้อ บุญกุศลใด บารมีใดที่ลูกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยแล้ว ขอบารมีปู่องค์ดำนาคราชแห่งยอดเขาชมพู แม่ย่าเกศสิรินธา แม่ย่าเกศสิรินธร บารมีปู่องค์ดำวัดภูยอดรวย บารมีปู่เจ้าสมิงพราย บารมีปู่ฤาษีหน้าเสือแห่งยอดเขาชมพู ขอให้เปิดดวง เปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภ ให้ลูกหลานผู้นี้ กับเอฟซีทุกๆ ท่านที่ร่วมทำบุญมา แล้วก็พี่น้องทุกๆ ท่านที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้ บ่ว่าพี่น้องสิคิดสิ่งใด หรือว่าผู้ข้าลูกหลานคิดสิ่งใด ก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา ปราศจากศัตรูหมู่มารทั้งปวง ด้วยบุญกุศลที่เฮ็ดดีแล้ว บารมีที่ปฏิบัติชอบดีแล้ว ขอให้ส่งผลแก่โตข้าพเจ้าและเอฟซีทุกๆ ท่านด้วยเถิด สาธุ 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 ลูกหลานขอยกถวายผลหมากรากไม้ ให้ปู่องค์ดำนาคราช แม่ย่าเกศสิรินธา แม่ย่าเกศสิรินธร ปู่องค์ดำวัดภูยอดรวย สาธุ ลูกหลานขอยกผลหมากรากไม้หมากพลู พวงมาลัยทุกสิ่งอย่าง ให้ปู่องค์ดำ ที่คอยปกปักรักษาลูกมาโดยตลอด ลูกขอยกผลหมากรากไม้หมากพลูพวงมาลัยให้ปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ฤาษีหน้าเสือ ขอท่านปู่และแม่ย่าได้โปรดลงมาโปรดมาผายลูกหลาน ขอให้ลูกหลานเกิดทรัพย์ โภคทรัพย์ มีทรัพย์ สร้างบุญบารมี สาธุ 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 คิดดีทำดีเนาะพี่น้อง มันก็ได้ดี คนผู้ใดคิดบ่ดีก็ซ่างเขา แล้วแต่หัวไผมันโลด คนเฮาสิมาพบมาพ้อกันพี่น้อง มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญดอก เจี๊ยบเชื่อเรื่องบุญ แล้วก็บารมีที่ปฏิบัติมา เจี๊ยบเชื่อเรื่องแบบบุญสัมพันธ์ แล้วก็อดีตชาติ คนที่ร่วมบุญกันมาแต่อดีตชาติ เกิดมากะได้มาพบพ้อกัน ได้มาร่วมบุญกันคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าเป็นพี่น้องสายบุญสายบารมีเนาะ ผู้ใดที่มาพบมาพ้อเฮา บ่ได้ฮู้จักตัวตนของเฮา แต่เกลียดแต่ชังเฮา ตัดสินเฮาแค่เพียงภายนอก ผู้นั้นก็คือคนที่เคยเฮ็ดเวรเฮ็ดกรรมกับเฮามาเนาะ ให้คิดแบบนั้น เฮาก็อโหสิกรรมให้เขาไป บ่ต้องมีบ่วง มีผูก มีกรรม เหมือนอย่างเจี๊ยบนี่แหละพี่น้อง จะให้เจี๊ยบใช้ชีวิตถูกใจคนทุกคนบนโลกนี้ก็คงเป็นไปบ่ได้ ข้อยก็เป็นคนแบบนี้ เป็นคนปกติที่มักทำบุญสร้างบารมีพี่น้อง เอฟซีบางคนเพิ่นมาหา บางคนมาเห็นกะมานั่งถ่าเฝ้าเอาเลขเนาะ บางคนชวนไหว้พระกะบ่ไหว้ ชวนทำบุญกะบ่ทำ แล้วมันจะเอาอยู่ไสมาถืกเลขถืกเบอร์ เอาอยู่ไส บุญอยู่ไสมาเบิกทรัพย์เบิกบารมีกับองค์เทพเทวา เจ้าปู่เจ้าย่า คนที่มีบุญแล้ว เฮ็ดบุญด้วยดีด้วยชอบแล้ว จุดธูปหยังก็ออก เขย่าหยังก็ออก หยิบหยังมันก็ออกเบิดพี่น้อง มนุษย์ปกติเฮาก็สามารถบรรลุธรรมได้ บ่จำเป็นต้องแถหัวโล้นหรือว่าบวชอิหยัง บางคนก็อาจว่าข้อยเว้าบ่ม่วน แต่ข้อยเว้าในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ให้พี่น้องได้เห็นภาพ ศีลทานภาวนา เฮาเฮ็ดมันก็เกิดบุญกุศลแก่ตัวเฮา มันบ่ได้เกิดกับผู้ใดเนาะพี่น้อง ผู้ใดมักวิ่งมักรูดมักหยังกะ คิดว่าน่าสิมีหนึ่งเนาะ เพราะว่าเจี๊ยบมักหนึ่งงวดนี้พี่น้อง แอวก็บ่ค่อยดี สาธุ อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องเอฟซีทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่มาเห็นคลิป บ่แม่นบ่อยากให้แนวทางพี่น้อง เนื่องด้วยสุขภาพร่างกายกะบ่ค่อยแข็งแรงเนาะค่ะ ถืกบ่ถืกกะแล้วแต่ดวง แล้วแต่บุญกุศล แล้วแต่สิ่งที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะ พี่น้อง ผู้ใดที่ทำบุญมาด้วยดีด้วยชอบแล้วเนาะพี่น้อง จั่งใดมันก็ถืกเลข เชื่อ เจี๊ยบเชื่อว่าจั่งซั้น งวดนี้กะขอผ่านไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวงวดหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเจี๊ยบเซาเจ็บแอวหรือว่าสังขารมันกลับมาปกติเนาะพี่น้อง เจี๊ยบกะจะมาให้แนวทางโชคลาภพี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่ากะความเชื่อไผมันอย่างที่เจี๊ยบลงคลิปเมื่อวานเนาะค่ะพี่น้อง ไปยุ่งกรรมของคนอื่นหลายมันกะเป็นสภาพนี่ล่ะพี่น้อง แอวหัก เคยเห็นงูบ่ งูที่เขาตีหลังหักอะพี่น้อง ข่อยกะสภาพตอนนี้บ่ต่างจากงูที่ถืกตีหลังหักดอกพี่น้อง บางคนก็ว่า อาจจะมองในแง่ดีหรือว่าแง่จั่งใดข้อยก็บ่ฮู้ ทักมาว่าภาษาตกอู่ คุณเจี๊ยบกะสิกระดูกร้าวเลย คำว่าตกอู่อะ บ้านเฮาจินตนาการเอาเด้อพี่น้อง บ้านเฮากะเป็นเถียงนาเป็นอันนี้เนาะ ผูกเปสูงๆ ตรงเหลี่ยมเสาพอดี หลังข่อยก็ดรอปมาใส่เหลี่ยม กายเฮานี่มันเป็นเนื้อเป็นหนังพี่น้อง กระแทกตกลงมาสูงๆ ใส่เหลี่ยมแคร่นี่ แต่ว่ากระดูก ภาษากระดูกนี่ มันก็ต้องหัก มันก็ต้องร้าวอยู่แล้ว ถ้าไผจินตนาการบ่ออกว่าข่อยเสแสร้งหรืออิหยังที่ทักว่าข่อยหรือคอมเมนต์อิหยังก็ตามแต่ ข่อยชื่อเจี๊ยบ ข่อยอโหสิกรรมให้ด้วยบุญกุศลที่ข่อยได้ทำบุญตักบาตร แล้วก็บุญกุศลที่ข่อยทำบุญทำทานมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ทุกๆ คนที่คอมเมนต์บ่ดี หรือว่าเกลียดชังข่อย ข่อยอนุโมทนาสาธุให้ ขอให้เฮาเบิดเวรเบิดกรรม ตัดบ่วงกรรมกันแค่นี้ บ่มักกะเลื่อนผ่านค่ะ สาธุ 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 เจี๊ยบเป็นคนที่แบบเว้าสไตล์นี้อยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอฟซีบางคนเพิ่นกะ เมื่อกี้เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็เว้าตรงๆ เลยว่า เจี๊ยบมักอยู่ผู้เดียว เจี๊ยบต้องการใช้สมาธิเวลาเจี๊ยบไหว้ แต่ว่าคันพี่น้องอยากมาทำบุญนำยามมื้อเช้าร่วมกันเนาะค่ะพี่น้อง กะมาได้เลยเนาะค่ะ เจี๊ยบก็บ่ได้ว่า แต่ขออย่างเดียว เวลาเจี๊ยบไหว้ เจี๊ยบต้องการสมาธิ คือว่าอยากอยู่ผู้เดียวอะพี่น้อง ก็เลยบอกเพิ่นขึ้นไปเนาะเมื่อกี้ บ่ต้องมานั่งเฝ้าเจี๊ยบ กับคนที่ผ่านไปผ่านมาคือกัน มานั่งเฝ้าเจี๊ยบ เจี๊ยบกะให้เพิ่นไปทางใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ก็เว้าตรงๆ เลยค่ะว่าต้องการใช้สมาธิ บางคนบ่ได้มาทำบุญ แบบจั่งใดอะ จงใจมาเบิ่งตัวเลขนำเจี๊ยบโดยตรงก็มี เจี๊ยบก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะพี่น้อง แต่คู่มื้อนี้คือแบบจั่งใดดีอะ ข่อยมักอยู่ผู้เดียว ผู้ใดที่มาหาข่อย เวลาข่อยไหว้ ข่อยขออยู่ผู้เดียว ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมัน บางคนก็อาจสิว่าข่อยบ้า แต่ก็บ่เป็นหยัง ผีบ้าถืกเลขค่ะ ผู้ใดที่ว่าเจี๊ยบบ้าก็ผีบ้าถืกเลขค่ะ ถ้าคิดว่าตัวเจ้าของดีแล้วก็ให้ถืกเลข หรือว่ามีโชคมีลาภก็ให้ชีวิตดีกว่าเจี๊ยบเนาะค่ะ ก่อนจะไปคอมเมนต์เจี๊ยบหรือว่าคอมเมนต์คนอื่นเนาะค่ะ เพราะว่าชีวิตเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เอาตัวเองให้รอดค่ะ ก่อนที่จะไปเสือกหรือว่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น พอข่อยเว้าแบบนี้ก็ว่าข่อยเว้าบ่ม่วน แต่สิ่งที่ข่อยเว้าออกไปมันก็คือความจริงค่ะพี่น้อง คือประโยคแล้วก็คำเว้าออกมาจากใจ คำเว้าบ้านๆ ภาษาบ้านเฮาเนาะ บางคนที่เพิ่นเป็นผู้ดี เพิ่นก็อาจสิว่าเฮาเว้าบ่ม่วนเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง ผู้ใดเมตตาเฮา เฮาก็เมตตาเขาค่ะ คนที่มีเมตตาเงินทองไหลมาเทมาบ่ขาดสาย ยิ่งโชคลาภค่ะ ผู้ใดที่มีจิตเมตตาให้เพื่อนมนุษย์ หรือว่าคนที่แบบอยู่รอบข้างเนาะค่ะพี่น้อง โชคลาภนี่ไหลเข้ามาค่ะ ผู้ใดที่มีจิตเมตตาให้เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกกันเนาะค่ะ ผู้ใดที่มีความโลภ คิดแต่สิเอา บ่คิดสิแบบให้ทานหรือว่ามีจิตเมตตาให้คนอื่นพี่น้อง จะเอาอย่างเดียว เอาง่ายๆ พวกที่มีความโลภอะ บ่ได้ดอกค่ะ แม่นเจี๊ยบเขียนตัวเลขให้ถืกปานใดก็บ่ถืก เพราะว่าเจี๊ยบเชื่อบารมีท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะ คัดสรรคนที่จะเข้ามาในชีวิตเจี๊ยบอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยววันจันทร์เนาะค่ะ เจี๊ยบจะเดินทางไปถวายปัจจัยเกศปู่องค์ดำเนาะค่ะ เกศละ 1,000 เนาะค่ะพี่น้อง คลิปหลังมื้ออื่นกะสิอัดคลิปให้พี่น้อง พี่น้องกะอนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆ กันกับเจี๊ยบเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบเป็นคนทำบุญ เจี๊ยบกะยินดีที่จะอนุโมทนาบุญที่เจี๊ยบเฮ็ดให้พี่น้อง FC แล้วกะพี่น้องทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่มาเห็นคลิปค่ะ ด้วยใจที่เมตตา ด้วยใจที่อยากให้เนาะค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องลองหันมาปฏิบัติรักษาศีลห้าเนาะค่ะ ศีล ทาน ภาวนาค่ะพี่น้อง มันเฮ็ดให้ชีวิตเฮาเปลี่ยนอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบบ่หวงค่ะ หวยงวดหน้าจะให้เร็วด้วย แต่ว่างวดนี้กะอาจสิขอพักเนาะค่ะพี่น้อง แต่คันพี่น้องผู้ใดบ่มีโตซื้ออีหลีเนาะค่ะ พี่น้องก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานเอา ซื้อหยังก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับโตเจี๊ยบ เจี๊ยบมักหนึ่ง หวยมันก็เป็นตัวเลขเนาะค่ะ พี่น้องก็มีหลุดมีเข้าก็อย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง ให้นึกถึงยามที่เข้า ยามที่วิดหนี้วิดสินย้อนตัวเลขนำโชคนำลาภจากเขาแน่เนาะค่ะ คนที่ให้ งวดหน้าแน่นอนค่ะ ผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาคือเก่าค่ะ บ่ได้เก็บเนาะค่ะ ให้ก็ให้ฟรีๆ เนาะค่ะ แต่กรณีพิเศษก็สิให้เป็นกับพี่น้องที่เคยทำบุญสร้างบารมีมานำกันเนาะค่ะ พี่น้องก่อน ผู้ใดที่บ่ได้ทำบุญเจี๊ยบก็ให้อยู่ดีค่ะ ให้ติดตามเอาอยู่ในคลิปเลยค่ะ แต่ก็อาจสิช้าแน่น้อยนึง แต่ก็ให้ก่อนหวยออกอย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง งวดนี้ประมาณนี้เนาะค่ะ ตัวเดียวเนาะค่ะ ให้ตัวเดียวไปก่อนเนาะค่ะ พี่น้อง งวดหน้าเดี๋ยวจะมาให้แนวทางเนาะค่ะ งวดที่แล้วปู่องค์ดำ แล้วก็ปู่เจ้าสมิงพราย ตรงสถานที่ตรงนี้เนาะค่ะ ที่เจี๊ยบได้มากราบไหว้เนาะค่ะ พี่น้อง เพิ่นให้แตกทั้งบนและล่าง เอฟซีผู้ใดบ่เชื่อก็สามารถย้อนในคลิป แล้วก็หวยที่ท่านปู่องค์ดำให้เจี๊ยบมา เจี๊ยบก็บอกเนาะค่ะว่า 89 เนาะค่ะ พี่น้อง งวดที่แล้วก็ให้ไปเบิ่งอยู่ในคลิปเอาเนาะค่ะ พี่น้อง เพราะว่าให้หวยอ่ะ ให้ก่อนเป็นอาทิตย์อยู่แล้วค่ะ ก่อนหวยออกอยู่แล้ว เพราะว่าบางเทื่อมันก็มีอั้นเนาะค่ะ แถวบ้านเฮาก็สิมีหวยอั้นโน่นนั่นนี่เนาะค่ะ พี่น้อง ผู้ใดที่มาหาข่อยบ่มาทำบุญ จ้องแต่จะมาเบิ่งตัวเลข ข่อยบ่ให้ดอกค่ะ ยายอย่าเพิ่งลงมา เออ ขึ้นไปก่อน หนูนั่งสมาธิแป๊บนึง เวลาเจี๊ยบถ่ายคลิป เจี๊ยบกะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เว้าเจี๊ยบกะเป็นคนเว้าตรงๆ กับยายเจี๊ยบกะเว้าตรงๆ เนาะค่ะ เพราะว่าต้องการสมาธิ เหมือนอย่างที่เว้าไปเบื้องต้นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง กะเว้าถึงเนาะค่ะ ตัวเลขนำโชคนำลาภเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วแม่สุนันทาเนาะค่ะ ท่านแม่สุนันทา แห่งดงละคร จังหวัดนครนายกเนาะค่ะ ท่านแม่ก็ให้ 30 เนาะค่ะพี่น้อง เจ้าสังเกตเบิ่งโลด ตัวเลขที่ข่อยจุดมันจะออกซ้ำกัน ถ้าหวยรัฐบาลตัวใดสิมา ตัวเลขบ่ได้มาแบบฟลุกๆ ดอกค่ะพี่น้อง เจ้าไปเบิ่งสถิติเอา บ่ได้คุยหรือว่าอิหยัง มันเป็นตัวเลขที่เฮาทำบุญสร้างบารมี ที่เจี๊ยบทำบุญมาล่ะ สร้างบารมี ผู้ใดสิถืกเลขกับเจี๊ยบกะต้องเป็นพี่น้องที่มีบุญสัมพันธ์ หรือว่าร่วมบุญกันมาจั่งสิถืกเนาะค่ะพี่น้อง บางคนว่าของวดนี้เน้นๆ แน่นอน งวดว่างหั้นบ่ได้ซื้อกะ งวดนี้พักผ่อนเนาะค่ะพี่น้อง งวดหน้าก็อาจจะให้เร็ว แต่กะท้ายที่สุดแล้วกะต้องเบิ่งอาการก่อนเนาะค่ะ ถ้าสังขารเฮายังเจ็บป่วยอยู่ เฮาก็บ่สามารถให้แนวทางโชคลาภผู้ใดได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เดินสายทำบุญอย่างเดียวเนาะค่ะ วันจันทร์ย้ำอีกรอบเนาะค่ะ เอฟซีผู้ใดอยากไปเจอกันก่อนหวยออกก็ได้เนาะค่ะ วันจันทร์ค่ะ ไปถวายเกศปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา เจี๊ยบก็บอกว่าเจี๊ยบเป็นคนที่นับถือปู่องค์ดำแสนสิริจันทราอย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง อุทยานหลวงพ่อสดเนาะค่ะ เจอกันได้เนาะค่ะ วันจันทร์ก็เป็นมื้ออื่นเนาะค่ะ พรุ่งนี้เนาะค่ะ เจอกันค่ะ ปราจีนบุรีเนาะค่ะ วัดว่าเอนเนาะค่ะ แล้วก็อุทยานหลวงพ่อสดค่ะ วัดว่าเอนก็จะเป็นปู่เพชรภัทรรัตน์นาคราชเนาะค่ะ พี่น้อง เฮาไปขอพร ขอเพิ่งโชคลาภปู่เพชรภัทรรัตน์เนาะค่ะ พี่น้อง กับปู่องค์ดำแสนสิริ งวดนี้ก็ให้เจี๊ยบพักผ่อนก่อนเนาะค่ะ สักระยะหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ก็เหมือนงูหลังหักหั่นล่ะพี่น้อง ข่อยเซาเจ็บสังขารข่อยมื้อใดข่อยก็ให้แนวทางโชคลาภคือเก่า ปาฏิหาริย์เกิดเฉพาะผู้ที่มีศรัทธา ผู้ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ผู้ที่ถือศีลห้า ผู้ที่ศีลทานภาวนารักษาได้ เกิดโชคลาภ รวยโชค รวยลาภ รวยบุญกุศล รวยวาสนา รวยบารมีค่ะพี่น้อง สาธุ ขอบคุณค่ะพี่น้อง